สวัสดีครับ อยู่กับ ผม ช่อง เอ่อผมไม่รู้ว่า ช่องชื่อช่องว่าอะไรแต่ แต่เดี๋ยวไว้คราวหลังแล้วกัน เราก็มาเล่นเกมหมากรุกกัน และ เอ่อโฆษณามาได้ทุก ที่ทุกเวลา แต่ในที่นี่ ก็คงไม่ดีพอ เดี๋ยวก็คงจะข้าม ไปเนี่ยแหละ ก็ บางทีวันเนี้ยฝนอาจจะตกหน่อยนึงนะ เติมที่ม้าเข้าไป ฝั่งหนึ่งก็ที่ม้าเข้ามาด้วย เอาเบี้ยไปก่อนแล้วกัน แล้วจากนั้นก็เปิดก่อน กินได้สามตัวเลยฮะ เบี้ย เรือแล้วก็ไอ้นี่ด้วย กินเข้าไปก่อน กินเบี้ย กินเบี้ย กินเรือเข้าไป แล้วก็กินเบี้ย โอ้โหมันเช็คได้ละ กิน เอาควีนกินเลย กินควีนไปอีกหนึ่ง กินม้าไป เอาเบี้ยกิน ถอยเลยดีกว่า กินเบี้ยเข้าไปหนึ่งตัว แล้วก็กินเข้าไปอีก เช็ค กินเบี้ยไป เบี้ยเขาจะหมดอยู่แล้ว ก็มุ่งหน้าไปกินนี่แหละ อ่าฮะเบี้ยกิน กินเบี้ยไปอีก เดินหมากควีน เดินมาคิงไป ไม่รู้ว่าคิงหรือควีนเนี่ยไอเนี่ย วันนี้วันเสาร์ แต่ก็สวัสดีวันเสาร์นะ เช็คได้เลย เล่นอีก
นอกจากนี้นะครับผมขอแอบกระซิบนิดนึงครับว่าสำหรับใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็รับสิทธิ์สุ่มฟรีไปเลยครับ สองร้อยครั้งพร้อมด้วยตัวละครเอส
โฆษณาแล้ว
อาร์ ไปเลยครับอีกหนึ่งตัวจากการสุ่มเท่านั้นยังไม่พอนะครับทุกคนยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ Nintendo Switch สองด้วยครับแล้วก็ยังมี PlayStation ห้า Pro
เดินมาคิงค่ะ กินเข้าไปหนึ่งตัว กินเข้าไปอีกสองตัว อ่าฮะโดนแดก บุกไปเองเลยดีกว่า กินม้าไปอีก กินเบี้ย กินเบี้ย กิน เช็คเป็นควีน กินควีนไปอีกหนึ่ง กินเบี้ย กินเรือเข้าไปอีก ย้อนกลับเพราะว่ามันแก้ได้หนึ่งรอบ กิน โอ้โห โดนกิน เช็ค ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้